สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูว่าผักสลัดฤดูร้อนเนี่ยตัวไหนปลูกยาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องปลูกเนี่ย เราต้องทำยังไงกับมันดีอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโด มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะผักไฮโดน้ำนิ่ง ก็ทำมาหลายปีนะครับ ผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยครับ กับส่วนหนึ่งก็คือจะมีเพื่อนๆเข้ามาซื้อในสวนหรือไม่ก็คนข้างนอกสั่ง แต่ลูกค้าประจำก็คือร้านอาหารญี่ปุ่น ทีเนี้ยอย่างหน้าร้อนเนี่ยมันจะปลูกผักยากนะครับ แล้ววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ถ้ามันยากในผักบางตัวในหน้าร้อนเนี่ย เราจะต้องทำยังไงให้มีผักขาย มาดูครับ อ่า ผมทำคลิปวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาปี หกเจ็ด นะครับ ช่วงที่ผ่านมาในหนึ่งสัปดาห์เลย บ้านผม เอ่อ ไม่มีแดด ยืดเลยครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ยืดก็ปล่อยไป มันขายได้อยู่ นี่ฮะ ฟิเลก็ยืด คอสก็ยืด ยืดหมดเลย ให้ <laughs> ดูราก รากสวยอยู่ครับ แต่ว่ามันยืด มันยืดเพราะมันไม่มีแดดในช่วงที่ผ่านมาตั้ง ประมาณแปด แปดวันฮะ ที่ไม่มีแดด มันก็ยืดเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ต้องห่วง เพราะคนอื่นก็ยืด ไม่ มันไม่ได้ยืดแค่ของเรา ทีนี้ผมพาเพื่อนมาดูว่าผักที่ปลูกยากในช่วงฤดูร้อนเนี่ย มันจะมีสองตัวครับ หลักๆเลย ก็คือตัวนี้ ตัวกรีนโอ๊ก ตัวเนี้ยทำยากฤดูร้อน กับตัวมินิคอส อ่า เดี๋ยวผมจะเสริมให้นะ อย่างกรีนโอ๊กมันทำยากเพราะว่า ถ้าน้ำในรังร้อนเนี่ย เนี่ยน้ำในรังเนี่ย ถ้ามันร้อน ช่วงนี้อาจจะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปถึงช่วง สงกรานต์แถวนู้นนะเนี่ย พวกรุ่นนี้จะเจอ เนี่ย จะต้องไปปะทะกับช่วงสงกรานต์เนี่ย โดนแน่นอน ตอนนั้นเนี่ย อยู่ๆกรีนโอ๊กเราจะค่อยๆตาย ไม่โต รากเริ่มเหลือง รากจะเน่า ก็เป็นว่าน้ำในรังร้อน ทีนี้วิธีแก้ไขก็คือลดปุ๋ย ถ้าถ้ามันร้อนมาก โดยเฉพาะตัวรังกุ้งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆภาคใต้อาจจะไม่ค่อยเป็นใดนะครับ ถ้าอีสานเหมือนผมเนี่ย ร้อนแน่นอนเลย รากไปแน่นอน วิธีแก้ก็คือลดปริมาณการใส่ปุ๋ยในตัวกรีนโอ๊ก แต่ของผมตัวไหนก็ช่างผมจะเติมช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ปกติ หน้าฝน หน้าหนาวผมจะเพิ่มปุ๋ยจาก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พอถึงหน้าร้อนผมจะลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่นั้นครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะผ่านร้อนยาก เพราะบ้านผมร้อน ลดปุ๋ยช่วย แล้วทีนี้ ลดปุ๋ยช่วย แล้วบางทีลดปุ๋ยแล้วมันยังไม่ผ่านก็เพราะว่าน้ำในรังมันร้อน ก็เนื่องจากว่าภาชนะที่ใช้เนี่ย มันอาจจะเก็บอุณหภูมิไม่ได้ดี ตรงเนี้ยรังกุ้งกับรังปลาแซลมอนนี่ต่างกันนะครับ รังกุ้งเนี่ยจะเก็บอุณหภูมิได้ ไม่ค่อยดีเท่า ไม่ดีเท่า ไม่ดีเท่าเลย ไม่ดีเท่ารังปลาแซลมอน ถ้าเพื่อนๆหลายคนมีรังสองแบบ ก็แนะนำว่าเอารังปลาแซลมอนเนี่ย มาปลูกกรีนโอ๊กเลย โอเคได้แน่นอน อันนี้เพิ่งลงไป ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะทำยาก แล้วอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็น mini cos ถ้าเพื่อนๆไม่จำเป็นลูกค้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องปลูกก็ได้ครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องปลูก ลดปุ๋ย ลดปุ๋ยกว่าตัวอื่น ถ้าสมมุติว่าตัวอื่นเราใส่ร้อยห้าสิบ อันนั้นก็ลดอีกสักสิบเหลือร้อยสี่สิบ อันนั้นได้อยู่ครับ มันจะช่วยได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ใบเขาจะไหม้ mini cos นะ ใบจะไหม้ พอใบไหม้เราขายไม่ได้ ถึงขายได้ก็เถอะมันไม่สวย ถ้าเราอยากให้ผักเราสวย ในส่วนตัวไอ้ mini cos เนี่ย ก็ลดปุ๋ยช่วยครับ แค่นั้น แต่ว่าน้ำในรังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับตัว mini cos จะเน้นแค่ว่าลดปริมาณปุ๋ยช่วยไม่งั้นใบจะไหม้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ green cos green cos ที่มันมีปัญหาใบไหม้อย่างช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าปกติเราใส่ปุ๋ยปกตินะพอมาเจออากาศร้อนเนี่ย ใบก็จะไหม้ ตรงนี้ไม่สวยนะ เพราะว่าไม่โดนแดดมาแปดวัน พอไม่โดนแดดมันยืด ผมไม่อายที่จะทำคลิปหรอกครับ เพราะว่าผักแต่ละช่วงมันเจอสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน เวลาเราปลูกเราก็ต้องรู้อย่างผมเนี่ยรุ่นพวกนั้นเนี่ย รุ่นพวกนี้ก็ช่างเถอะ มันก็จะต้องไปเจอฤดูร้อนที่มันร้อนโหดร้าย ผมก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันจะต้องไปเจอกับอะไร ดังนั้นก็ไม่กลัวครับ แค่นั้นคือถ้าเรารู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเจออะไร การทำผักก็จะง่ายขึ้น แค่นี้ครับ ก็อย่าไปกังวลนะครับ ถ้าเราต้องทำขายอย่างผม green oak ผมต้องมี เพราะว่าลูกค้าผมเอาไง มันต้องมี green oak ดังนั้นเนี่ย ผมก็ต้องทำขาย ก็ต้องลดปุ๋ย ถึงจะโตช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร ผมต้องทำขาย แต่ mini cos ผมบอกร้านเลยว่า mini cos ทำยากครับ ขอไม่ทำฤดูร้อน เอ้ยฤดูร้อน เขาก็โอเค แค่นั้นครับ บอกเขาไป นี่ดู mini cos ปกติ mini cos ไม่ยืดนะฮะ ดูสิครับเนี่ย พอไม่มีแดดยืดตามกันหมดเลย ยืดหมด ฟิลเล่ก็ยืด เนี่ยฟิลเล่ก็ยืดยืดหมด แต่ถามว่าเก็บไปมันจะยืดไหม ถ้ามีแดดมาสม่ำเสมอเขาไม่ยืดต่อเขาอยู่ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ต้นจะโตเลย ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ในส่วนตรงนี้ ผักทำยากฤดูร้อนก็ green green oak กับ mini cos ที่ผมเจอนะ ตัวอื่นก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าความขมในหน้าร้อนเดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็นึกได้แค่นี้แต่ว่าผักตัวไหนทำยากฤดูร้อนก็ทำคลิปให้ดูวันนี้สวัสดีครับ